วันที่ 8 นอนลูกนอนนอนนอนนะ นอนนะ ไปนอนไปเร็ว เดี๋ยวจะได้ปิดประตูแล้ว เออ ไปนอนไปนอน มาแล้วไปนอน เดี๋ยวจะได้ปิดประตูแล้วนะ ไปนอนเร็ว ไปนอนไปนอน ไปนอนลูกไปนอน นอนนะ นอนนะ เออ ไปนอนไปนอน โอ้ยเอาไปนอนกันหวัดดีค่ะ2 ล้านดวงใจ ไปนอนลูกไปนอน โอ้ย นอนนอนเสือนอน ปิดประตูแล้วนะ ปิดประตูแล้วนะมาแล้วปิดประตูแล้ว ไม่ให้ออกไปเที่ยวแล้วปิดแล้ว ไปนอนแล้วไปนอนนอน นอนลูกนอนเข้าไปนอน เข้าไปนอนไม่ให้เที่ยวแล้ววันนี้ ไปเร็วเข้าไปนอน ไปนอนไหนที่นอนอยู่ไหนที่นอน เออไปนอนไปนอน ไปนอน นอนลูกนอนเออนอน นอน เออนอน นอนลูกนอน นอน ระแวงอะไรนักหนา สะดุ้งดุ้งดุ้งเลยนะ สวัสดีค่ะคุณพี่รัตนาพรขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีสุพลเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ทุกไลค์ทุกเลิฟ8 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ <laughs> แมวหน่อย บ่เข้ามาง่ายหัวแต่เข้ามาว่าหันเข้ามาก็ขี้อ้อนขี้อ้อนฮ้องเงาเงาอยู่ ขอบคุณ10 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ10 ล้านดวงใจ ฮ้องอยู่ว่าซั่น ขอบคุณทั้ง10 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ ไปบ้านคุณดาว อันไปเบิ่งเพิ่น คนเขาไปเบิ่งเพิ่นหลายหลายเป็นแสน <laughs> ขอบคุณ6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ200,000 500,000โอ้คนเขาไปหลาย คักหลายแน่ สวัสดีค่ะ6 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง FC เพิ่นหลายหลาย คนเขาไปเบิ่งคนงาม เพิ่นเปิดเพลง เพิ่นเต้น คนเข้าไปเบิ่งว่าซั่น เพิ่นผู้งาม เพิ่นหน้าตาดี ผิวพรรณวรรณางามงามพี่น้องเอ้ย ดาราก็บ่งามปานลาว ดาราผู้ลางคนบ่งามปานลาวซ้ำ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ผิวพรรณวรรณาดีอุบาทว์ให้ เต้นว่าซั่น คนไปเบิ่งว่าซั่น บ้านคุณดาวเป็นแสนๆ เนาะ <laughs> ขอบคุณ 16 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ <laughs> Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. Love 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 love. อันนี้เข้ามาส่ำนี้ก็ดีใจว่าซั่น ตื่นเต้นบักคักเลย <laughs> ซั่วเข้ามาเป็นแสน <laughs> ได้สิบ่เป็นลม <laughs> ทานข้าวหรือยังคะ <laughs> โอ้ย กินแล้ว กินข้าวแล้ว กินข้าวแลงแล้วเรียบร้อย กินแล้วก็ไปอาบน้ำ สวัสดีค่ะ 12 ล้านดวงใจ 9 ล้านดวงใจ <laughs> กินข้าวกับอันนั้น อ่อมหมูใส่อันหมากบวบ อ่อมหมูใส่หมากบวบ สวัสดีค่ะ 9 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอาอันหมูมาสองสามตอนมาอ่อมใส่หมากบวบ ไปซื้อหมากบวบมาสองหน่วย ก็เลยมาอ่อมใส่หมากบวบ ขอบคุณหลายๆ เด้อ 5 ล้านดวงใจพี่น้อง